คำถามยอดฮิต วันนี้จะกินอะไร แล้วคนท้องมื้อเช้าควรกินอะไรดีนะ มาดูเมนูกลุ่มนี้ที่เสริมพลังงานและวิตามินในตอนเช้ากันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกในครรภ์สุขภาพแข็งแรง คลอดง่ายคลอดไวนะคะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากสำหรับคนท้องค่ะ เพราะเป็นช่วงที่คนท้องต้องได้รับพลังงานและสารอาหารให้มากที่สุด เพื่อส่งไปยังลูกน้อยในครรภ์ และต้องเป็นสารอาหารที่ลูกจำเป็นอีกด้วย มาดูกันค่ะว่าเมนูไหนบ้างที่มีสารอาหารเหล่านี้ หนึ่ง สลัดผักใส่อกไก่ สำหรับคุณแม่ที่ไม่ต้องการทานหนักในตอนเช้า เมนูคลีนๆอย่างสลัดอกไก่สามารถทำได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ที่นอกจากได้กากใยอาหารมากมายจากผักช่วยในการขับถ่ายแล้ว ยังเสริมพลังงานและโปรตีนจากไก่อีกด้วย ทั้งไขมันน้อยด้วย และที่สำคัญให้ใช้น้ำสลัดที่มีไขมันต่ำเท่านั้นนะคะ วิธีทำ นำอกไก่ต้มสุก ฉีกเป็นเส้นๆเตรียมไว้ ผักที่ใช้ได้แก่ แตงกวาหั่น มะเขือเทศหั่น ผักกาดแก้ว และผักกาดหอม แกะออกเป็นใบๆ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้ากันด้วยน้ำสลัดไขมันต่ำ เท่านี้ก็สามารถทานได้เลยค่ะ สอง ขนมปังหน้าอะโวคาโดบดกับไข่ดาว อีกหนึ่งเมนูมื้อเช้าทำแบบง่ายด้วยขนมปังโฮลแกรนหอมๆ เสริมพลังงานด้วยคาร์โบไฮเดรตแต่เช้า และโปรตีนและโคลีน จากไข่และอะโวคาโด ที่เสริมกล้ามเนื้อลูกในครรภ์และช่วยบำรุงสมองให้ลูกให้มีพัฒนาการที่ดีอีกด้วยค่ะ วิธีทำ นำขนมปังมาปิ้งให้พอกรอบ จากนั้นตักเนื้ออะโวคาโดทาให้ทั่วขนมปังทิ้งไว้ แล้วทอดไข่ดาวด้วยน้ำมันน้อยๆ วางบนขนมปังที่เตรียมไว้ เท่านี้ก็ทานได้เลยค่ะ สาม แกงจืดเต้าหู้อ่อน และเมนูนี้สำหรับคนท้องที่ต้องการเสริมกำลังและพลังงานแต่เช้า แกงจืดที่ประกอบด้วยเนื้อหมูและเต้าหู้ เสริมโปรตีนแบบจัดเต็มไปเลยค่ะ และประกอบด้วยแครอทกับต้นหอมซอย ได้วิตามินและกากใยอาหารไปพร้อมๆกันด้วย วิธีทำ ใส่น้ำซุปลงหม้อ ตั้งเตาจนเดือด แล้วค่อยใส่หมูสับที่ปั้นพอดีคำลงไปต้มจนสุก เมื่อหมูสุกแล้ว นำแครอทและเต้าหู้ที่หั่นเป็นชิ้นแล้ว ลงไปต้มจนสุก อย่าลืมปรุงรสชาติที่ชอบ และไม่ควรปรุงรสจัดมากจนเกินไปนะคะ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ สี่ ต้มเลือดหมู เมนูนี้ที่นอกจากเสริมโปรตีนด้วยเนื้อหมูแล้ว ยังรับธาตุเหล็กแบบจัดเต็มจากเลือดหมูอีกด้วยค่ะ สำหรับคุณแม่ที่กำลังประสบกับภาวะเลือดจางขณะตั้งครรภ์ เมนูนี้จะช่วยเสริมบำรุงเลือดได้ค่ะ วิธีทำ เตรียมเนื้อหมูสับปั้น ตับหมูและเลือดหมู ตั้งหม้อต้มไฟกลาง ใส่ก้อนซุป รอจนเดือด จากนั้นใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงไปต้มค่ะ จากนั้นปรุงรสให้พอดี รอทุกอย่างสุกแล้วทานได้เลยค่ะ ห้า ซีเรียลธัญพืชใส่นมสดและเชอร์รี่ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่สามารถทำได้และคุณค่าทางอาหารสูง มารับวิตามินและกากใยอาหารในตอนเช้าจากธัญพืชและผลเชอร์รี่ และแคลเซียมเสริมความแข็งแรงกระดูกด้วยนมสดกันค่ะ วิธีทำ จัดเตรียมซีเรียลธัญพืช นมสดและผลเชอร์รี่ที่คุณแม่ชอบแบบต่างๆ นำมาใส่ถ้วยและราดด้วยนมสด คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็ได้มื้อเช้าที่แสนอร่อยแล้วค่ะ สำหรับคนท้อง การตื่นขึ้นมาทุกวันต้องรับอาหารที่มีคุณค่าสูง เพราะมื้อเช้าเป็นมื้อที่คุณแม่ไม่สามารถขาดได้ค่ะ และต้องรับประทานมื้อเช้าทุกวันห้ามขาดเด็ดขาด เพราะสารอาหารเหล่านี้จะแบ่งไปยังร่างกายคุณแม่ และไปยังทารกในครรภ์ การกินอาหารที่มีพลังงานและคุณค่าสูงจึงสำคัญมาก มาลองทำเมนูที่ได้ดูกันไปกันนะคะ คัดสรรอาหารที่มีคุณค่าเพื่อสุขภาพของแม่และลูกในครรภ์
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย